กลับมาที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลากันบ้างคุณผู้ชมคะมีกรณีของการเรียกร้องนะคะให้มีการตรวจสอบเรื่องของการจัดการแข่งขันกีฬาชิงแชมป์ฟุตบอลเยาวชนอายุ สิบสี่ ปีของจังหวัดสงขลาค่ะซึ่งบรรดาพ่อแม่ผู้ปกครองที่ไปชมและเชียร์การแข่งขันบอกว่าการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะจัดไปแบบขอไปทีหรือแบบอนาถานั่นเองค่ะ มาดูกันค่ะว่าเรื่องราวที่ชาวบ้านได้มีการร้องเรียนในครั้งนี้เป็นมาอย่างไรนะคะซึ่งเรื่องราวในครั้งนี้เกิดขึ้นในการแข่งขันกีฬาฟุตบอลชิงแชมป์เยาวชน ยู สิบสี่ ซึ่งแข่งขันกันที่สนามฟุตบอลองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาค่ะกำหนดจัดการแข่งขันนะคะระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม สิบห้า ถึง สิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม เป็นรอบชิงชนะเลิศค่ะเพื่อเป็นตัวแทนจังหวัดสงขลาโดยมีทีมฟุตบอลจากโรงเรียนต่างๆในพื้นที่เข้าร่วมทั้งสิ้น สิบหก ทีมด้วยกันค่ะ ซึ่งจากการเข้าไปสังเกตและก็จากการที่โค้ชทีมนักฟุตบอลและผู้ปกครองได้พาการวิพากษ์วิจารณ์นะคะทีมคณะกรรมการจัดการแข่งขันค่ะว่าเป็นการจัดการแข่งขันเพื่อให้ผ่านพ้นไปไม่ได้จัดเพื่อส่งเสริมเยาวชนของจังหวัดสงขลาโดยแท้ที่จริงมีงบประมาณในการจัดการแข่งขันเหมือนกับจังหวัดอื่นๆและโค้ชทีมฟุตบอลซึ่งไม่สามารถเปิดเผยชื่อได้เพราะเป็นครูอาจารย์บอกว่าจังหวัดสงขลาจะทำแบบที่เห็นในปีนี้เหมือนกันทุกปีแต่ไม่มีใครกล้าร้องเรียนรวมถึงการใช้กรรมการตัดสินไม่ใช้กรรมการที่มีความรู้ตามมาตรฐานโดยตรงที่สำคัญในการแข่งขันไม่มีแพทย์สนามไม่มีเครื่องขยายเสียงในการประชาสัมพันธ์ผู้ปกครองส่วนใหญ่จะไม่ทราบว่านักเตะทีมไหนเตะกับทีมไหนไม่ทราบแม้กระทั่งผลการแข่งขันเพราะไม่มีเครื่องเสียงประกาศผลให้ได้รับทราบ แล้วก็ในการแข่งขันวันแรกเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะว่ากันว่าเป็นคู่ระหว่างทีมโรงเรียนนวมินทราชูทิศทักษิณกับโรงเรียนเกาะแต้ววิทยาคมปรากฏว่านักฟุตบอลเบอร์ห้าของโรงเรียนเกาะแต้ววิทยาคมได้รับบาดเจ็บที่บริเวณข้อเท้าไม่มีเปลสนามค่ะโค้ชต้องช่วยกันหามน้องออกจากสนามและต้องช่วยกันปฐมพยาบาลด้วยตัวเองผู้ปกครองโดยไม่มีแพทย์ประจำสนามมาดูแลต้องเรียกรถกู้ภัยขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาไปรับเพื่อส่งต่อไปยังโรงพยาบาลสงขลาและต้องรอรถนานถึง สามสิบ นาทีค่ะซึ่งปรากฏว่าข้อเท้าอักเสบและจากนั้นในวันที่ สิบสาม สิงหาคมซึ่งเป็นการแข่งขันวันที่สองทางคณะกรรมการก็ไม่ได้จัดแพทย์สนามและก็เปลสนามไว้คอยดูแลเพื่อป้องกันอุบัติเหตุร้ายแรงและก็ยังคงไม่มีเครื่องขยายเสียงเหมือนเดิมนี่นะคะ ผู้ปกครองนักฟุตบอลที่ไปชมบอกค่ะว่าจากการที่ได้ไปให้กำลังใจลูกชายก็พบว่าการจัดการแข่งขันของทางคณะผู้จัดมองเหมือนกับว่าไม่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของทีมนักฟุตบอลจังหวัดสงขลาตัวเองในฐานะคนสงขลามองว่าจังหวัดอื่นๆเขาให้ความสำคัญกับทีมฟุตบอลระดับจังหวัดมากแต่ทำไมที่จังหวัดสงขลาค่ะถือว่าจัดได้แย่กว่าการแข่งขันโดยเฉพาะแย่กว่าระดับอำเภอที่ทำได้ดีกว่ามีความพร้อมมากกว่าจึงอยากให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเข้ามาดูแลให้การแข่งขันกีฬาฟุตบอลจังหวัดสงขลาเป็นที่เชิดหน้าชูตาเพราะเด็กคืออนาคตของชาติไม่ใช่จัดกันแบบอนาถาแบบนี้ค่ะ